ครับสวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ มีเวียกมีงานครับ
ว่าจังซั่นเนาะ
<laughs> พากันมาหาต่อนกมือวันหยุดพี่น้อง
ก็สบายจังซั่นเนาะบ่มีเวียกมีงานไปซั่น
<laughs> คันคนมีเวียกบัดบ่พากันมาจังซี่ครับ เนาะมันมักพี่น้อง นี่ มามือนี่แปดต่อครับ นี่ครับ อาจารย์ใหญ่คือเก่าครับ อืมนั่งเซยหูทิบบ่ใส่ ก็เลยบ่หูยินพี่น้อง อันนี้พระเอกของผมครับ นี่นั่งรุ่นนก ทางพุ่นเซียนมอดครับพุ่นนั่งอยู่ซาเล้ง เอา ถัดมานี่อีหยังก่อนล่ะนี่ นกเขาใหญ่เสียเถา <laughs> นกเขาใหญ่บ้านดุงครับ <laughs> ใหญ่ทุนอันนี้ทีมงานมาจากสางคอมครับนี่
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ อืมหัวหน้าพันต้นสายปลามากับทีมงานทางพุ่นเซียนออมครับนี่ เบอร์แปดนี่นี่นี่ครับ
ตอบไม่ดี
นี่มาแล้ว ไม่หมายที่สองครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ถัดไปนี่แมันเซียนเสน่ห์ครับนี่ อืมรอบินวันที่ยี่สิบห้า บานนี้มิดอิงติ่งแล้วบานขึ้นฮอดหมู ตอนนี้มีแตนก มีแตนก ต่อครับเถียงกันเล่นอยู่นี่
หลายกว่านกป่า
หลายก็นกปลา <laughs>
ตั้งฉายาใหม่ให้เส้นรองกันด้วยครับ
เออ
เส้นรองพระเอกของซองอันอีสานบ้านผู้ใหญ่เอ้ยอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม เป็นเส้นรองข้อแหล่ครับผม
หัว
ผมตั้งให้เป็นเส้นรองข้อแหล่นะครับ
นั่น จากไปเฮ็ดจังไดมื้อนั้นตัวหมู่ว่าอั่น ตัวพ่อใหญ่ว่าอั่นรถล้มครับข้อสองข้างนี่เป็นจ้ำๆจักเป็นอีหยังครับ
ลองข้อแหล่ลองข้อแหล่
เออเฮ็ดจังไดสร้างเป็นก็ยังวะ โอ้ย เอามื้อเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ครับที่เห็นซุ่มบ่มีเวียกมีงานมาถอนกันอยู่จังซี่แหละพี่น้อง <laughs> เออเว้านัวหัวม่วนเด้อครับ
อยากมีงานติ
อืม ต่อเพิ่นก็มีการมีงานเป็นหลักเบิดทุกคนนั่นล่ะ บ่มีแต่ผู้ใหญ่น้อย มื้อใดบ่ได้ไปประชุมก็หลอยครับ ได้มาชั่วโมงหนึงก็เอา สภาพอากาศมืดครึ้มครับเดี๋ยวนี้ หมายกระทั่งพี่ละโซนอำเภอบ้านดุงครับมื้อนี้ สิรอเบิ่งนก เอ่อหมานนกเก่งของหัวหน้าพันต้นครับกับของเซียนออมเพิ่น มื้อนี้สิมีแต้มบ่พี่น้อง
ฝากไปเก่งพุ่นล่ะ
โอ้ หวัดดีครับ เท่าใดแล้วล่ะนี่อายุ
กันหกเก้า
หกเก้า สิเขาโอ้ย่างย่างเจ็ดสิบ
ซื้อรถ <laughs>
โอ้
ปีหน้าก็เจ็ดสิบ
เออ เล่นนกมาโดนแล้วบ่
ฮะ
เล่นนกมาโดนแล้วบ่
โอ้ย เพราะมันทั้งเห็นทั้งเศร้าว่าเป็นเจ้าของหาสิบอยู่ที่
ห้าสิบปี
<laughs>
โอ้ย โพดโพแล้วพี่น้องเบิ่งดูบ่
เดี๋ยวนี้จะไม่อยู่ไปอยู่ห้วยประดูที่แรกว่า
เออ เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อก่อนก็ได้ตัวหนึ่งว่าติ
ว่าน่ะตัวนึง
ว่าสิตัดใหม่ก็เลยตัดจังสิเราเอากลาง
เออ แต่ว่าคันพาหมู่ไปน่ะบ่ได้ พาแต่หมู่ไปหม่องบ่มีนก
เพราะเป็นยังบอกกันมันหาเงินไม่ได้ก็จะเอานกไปแล้วแม่
อ่ะ กำลังลุ้นครับพี่น้อง
ว่ามันแดดเมื่อวานนี่ก็เลย
บอกให้พ่อแน่กัน
ว่าเอานกไปนั่นก็น่าว่าซั่นดอก
อืม
เอาบักกันดุงไปโอ้บักกัน
มันมีนั่นแหล้วผมมีมันก็จะให้กันได้ยังไง
ว่ามันก็ดิ้นแล้วว่าซั่นดอก
ไปอย่างครับ
เขาเส้นบับลงใส่รถแล้วนี่
โอ้ดินดินบ่คันก็ถึก นกหมานเนาะ
มันเขานั่นเขามันสิดิ้นใส่นั่นนะ
บ่ โอ้ เอารุ่นต่อไปพี่น้อง เบิ่งพุ่น
นู่นน่ะ
โอ้ยกล้องกบปานกันกับขึ้นกงไม้ฟังเสียงเนาะ
ผู้ใหญ่น้อยพาไปทั้งบ้านพุ่นละทั้งสังความเด้อ
แต่ทำหลายอยู่เด้นก
ที่พาไปหมองมันครับ
ไปบ่ไปสร้างคอมบ่
สังคม
เออ
ไปไปแล้ว
ว่าไปได้เบิดนั่นละ
เงิน
ที่พาไปหมองมันนั่นห่วยนกหลายคนนี้อยู่ไปหอนไล่ตีกันบุ้มบัมบัมอยู่คุณนะ
อืมนี่เนาะ
มันนกนกมันส่งสูงกว่านี้อยู่นกมันเข้ากันดีกว่านี้อยู่เสียง
เอารถเอารถปีกาพาไปในเด้อ
เสียงมาสู่ดีอยู่
ยินบ่
มาแต่เบิ่งให้คิดว่านกเขา
ไปสร้างคอมเอารถปีกาพาไปในเด้อ
หลายอยู่
มันโดนนกโดดดีตัวเนี่ย
นกหลายอยู่
ถ้ายัง
บัดนี้ไปหาทั้งบ้านทั้งฝรั่งยังมันนก <laughs> ตุ
ไม่ไม่เสีย
ตุพุ่มมัน
โอ้ยแต่ก่อนไปค้ำรถพื้นเนี่ย
ญี่ปุ่นคนเขาบ่ค่อยหลายนะคนผมบ่ค่อยเห็นหลายส่วนมากสิทางเอาเพ่นเขาเจ้าสิมาดุนๆหน่อย
ปิกอัพรถเต็มรถอะเนี้ยวะ ผู้หลายไปค้ำรถพื้นก็ได้นก
มา
อืม
จักบันดาลบ่
ด้านเอาเพ่น
อืม
จ้าครับ
หมู่อย่างนั้นนกร้ายว่าซั่นหมายของเมีย
นกหลายบ้านเฮาก็หลายคือกัน
หลายหลายก็หม่องนกแต่ว่ามันสิเขาว่าเขาแค่นั้น
แต่ว่ามันบ่เข้า
มันสิสู่นกบ่สู่นกนั่นแต่ว่าคนเล่นบ่นะ
เพราะตาม ถ้าตรวจตัวมันก็จังเขาคนตรวจ มันเป็นบ่โดดว่ารุ่นรุ่นไอ้รุ่นอะไรอยู่เนี่ย
เอารุ่นเบิ่งครับกล้องก็ส่องไป เบิ่งไปเบิ่งส่งเบิ่งอยู่นี่สถานการณ์คือสิบ่เข้าข้างปานใดพี่น้อง
ถ้าอยู่ดอกเมียเบิ่งบ่เป็นก็เมียบ่เป็นเราสิด่าคออยู่ดอก
โอ้เมียบ่เบิ่งดอกลูกพี่ <laughs> เอา <laughs> เสี้ยนร่องนี่แล้ว
ลองข้อแหละ
เอา เออเสี้ยนร่องข้อแล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ไม่ตัดหญ้าก็บ่ได้ตัดติ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ